1 ใน 3 ดวงเฮงนะครับในปี 2566 นะครับในปีกระต่ายนี้นะฮะในนักษัตรหรือคนที่เกิดปีกุนนะครับหรือปีหมูนะฮะเป็นปีเฮงแล้วก็เป็นปีที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตตัวของตัวเราเองนะครับต้องบอกว่าคนปีกุนนะครับเป็นคนจิตใจดีนะฮะชอบช่วยเหลือคนนะครับข้อดีของคนเกิดปีหมูนะครับคือเขาบอกมีกินมีใช้ไม่อดนะครับเขาว่ามีกินมีใช้ไม่อดก็คือเหมือนกับบางปีหรือว่าบางช่วงนะครับที่แม้จะยากลำบากแค่ไหนนะครับอยู่ๆก็มีคนมาช่วยอยู่ๆมันก็เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นนะครับมาผลักดันแล้วก็มาอุ้มชูหรือว่าพาเราให้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับหรือใช้ตัวเองก็ได้ครับใช้ปัญญาของเราในการแก้ปัญหาง่ายๆถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับคุณพระคุ้มครองอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งเป็นแบบนี้ครับตลอดไปด้วยนะฮะคนเกิดปีกุนนะครับโดยเฉพาะปีนี้ครับเป็นปีที่ดวงดีในเรื่องของอย่างแรกครับคือเรื่องของการงานครับมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆบางคนมีโอกาสจะเปลี่ยนงานนะครับนี่และเป็นปีที่มีคนอุปถัมภ์นะครับเป็นปีที่ดวงเสริมกับคนปีเขาเรียกว่าดวงเสริมกับปีกระต่ายนะครับฉะนั้นคนเกิดปีหมูถ้าตั้งใจจะหางานใหม่ก็จะได้งานใหม่แล้วก็เป็นงานที่ดีไม่แพ้ที่เดิมเผลอๆในระยะยาวเนี่ยดีกว่าที่เดิมด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับมันมีรายได้พิเศษเข้ามานะฮะโอ้โหมันเป็นจังหวะที่ โดยเฉพาะผมต้องบอกครับว่าถ้าปีนี้ครับคุณเกิดจุดเรียกว่าดวงตกหรือจุดวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ไหนเดือนไหนนะครับมันจะมีคนมาช่วยนะครับหรือว่ามีทางแก้ทางออกเสมอนี่ฉะนั้นมันไม่เข้าตาจนครับมันเหมือนกับจะถูกไล่เข้าไปถึงสุดซอยหรือว่าสุดทางแต่สุดท้ายมันก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอด้วยครับมันเป็นปีที่ดีแบบนี้นะครับเขาว่าปีเฮงนะครับไม่ใช่ว่า ทุกอย่างจะราบรื่นนะครับทุกอย่างจะสบายไม่ครับมันก็ยังทำงานมันก็ยังต้องเหนื่อยมันก็ต้องยังลำบากในการหาเงินตามปกตินะครับเพราะว่าแน่นอนเราก็อยู่ในโลกที่มันต้องทำงานนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกครับเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณเจอจุดวิกฤตใดนะครับจะมีทางแก้ทางออกได้ไวขึ้นนะครับหรือว่ามันเหมือนกับมีอะไรที่มองไม่เห็นนะครับมาช่วยเราเสมอทุกครั้งและก็ไวกว่าเดิมด้วยนะครับนั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องเจอนะครับเรื่องของงานที่หนักขึ้นมีการเปลี่ยนงานมีการเปลี่ยนหัวหน้างานมันจะเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะครับค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าคุณทำงานออฟฟิศนะครับแล้วเราไม่ได้ออกไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะว่ามันจะต้องทำอยู่ที่นี่เนี่ยมันจะมีการรื้อระบบนะครับในการทำงานของคุณคุณเตรียมรับความเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมนะครับซึ่งมันก็จะเป็นปีที่หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับหรือว่าคนที่ เรารักเคารพศรัทธาครับท่านช่วยเหลือท่านมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นท่านให้โอกาสนะครับเป็นปีที่คุณจะได้รับโอกาสอีกรอบนึงนะครับในปีก่อนๆมามันอาจจะเงียบๆไปหน่อยนะครับหรือว่ามีอะไรดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยมาได้แต่ปีนี้ครับคุณจะได้โอกาสใหม่ๆบางทีโอกาสนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นปีที่มีผู้ใหญ่โอ้ใช้งานบ่อยนะครับรับรองว่าจะอยู่ใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวคนนี้ก็โทรหาเดี๋ยวคนนี้ก็ ส่งข้อความมาหานะครับผู้ใหญ่นะฮะเยอะเลยและก็จะเป็นปีที่คุณต้องเปิดโลกนะครับอาจจะ ออกไปสู่สังคมเพิ่มมากขึ้นนะฮะต้องติดต่องานต้องเดินทางบางคนอาจจะใช้ก็เรียกเดินทางทิพย์นะฮะใช้โซเชียลบ่อยเป็นพิเศษในการคุยในการประชุมในการที่จะต้องคุยกับคนมากหน้าหลายตาบ่อยกว่าปกตินะครับฉะนั้นก็เป็นปีที่มีโอกาสใหม่ๆนะครับคุณคว้าโอกาสเอาไว้นะครับใครให้โอกาสคุณในปีนี้คุณรับไว้นะครับอย่าไปกลัวว่าเราจะทำได้หรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับคุณคว้าไว้เลยครับเพราะว่ามันจะมีคนมอบโอกาสให้แน่นอนครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าหรือเจ้าของบริษัทนะครับหรือว่าใครที่สามารถมีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ในเรื่องของการงานของเรานะครับท่านจะให้โอกาสในสิ่งดีๆให้กับเราแต่ว่าเราอย่าปฏิเสธนะครับเดี๋ยวจะมองว่าโอ้โหเราจะ ทำได้ไหมเนี่ยงานก็ไม่คุ้นนะครับหรือว่าหน้าที่ใหม่มันเยอะขึ้นโอ้มันจะเหนื่อยกว่าเดิมทำไปเถอะฮะคุณทำงานทุกวันมันก็เหนื่อยของมันอยู่แล้วนะครับคุณเหนื่อยเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่เงินมันเข้าแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับในระยะต่อไปก็คว้าไว้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราทำไม่ได้คุณทำได้แน่นอนคนเกิดปีกุนเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีครับคุณจะไปอยู่ในที่ที่ลำบากคุณก็อยู่ได้คุณจะไปอยู่ที่ที่สบายอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับหรือว่าไปอยู่ที่มีแรงกดดันสูงคุณก็สามารถจะรับมือกับแรงกดดันหรือว่าความอะไรที่มันไม่ค่อยที่มันเครียดนะครับมันก็สามารถทำได้ครับที่สำคัญครับจังหวะโอกาสที่เข้ามาครับมันมีโอกาสในการเปลี่ยนอาชีพด้วยนะฮะบางคนอยากจะทดลองนะครับปกติก็ทำงานออฟฟิศอยู่ครับอยากไปค้าขายครับโอกาสที่จะขายของดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้านะครับเข้ามาด้วยโอกาสมันมานะครับแต่ว่าจะต้องมีความเชี่ยวชาญก่อนที่จะรับงานหรือว่าเปลี่ยนงานนะครับทีนี้ครับมันมีจังหวะชีวิตนะครับในช่วงปีนี้นะฮะคือมีการโยกย้ายนะครับบางคนอาจจะโยกย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกนะครับบางคนอาจจะโยกย้ายบริษัทนะฮะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมว่าปีนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับของคนเกิดปีกุนนะครับใครที่ตั้งใจอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะออกนอกกรอบชีวิตตัวเองครับให้ออกได้ครับหรือถือว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ๆครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบกลัวนะฮะบางคนแบบชอบอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดหรือพื้นที่ที่สบายของเรานะครับคุณก็จะเครียดหน่อยเพราะปีนี้ไม่เราออกไปเองหรือว่าไม่เราเปลี่ยนแปลงก็จะมีคนดึงเราไปเปลี่ยนแปลงของเราเองนะครับฉะนั้นเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะ ถ้าเป็นคนแบบขี้กลัวนะฮะคุณจะวิตกกังวลเยอะแต่ถ้าใครที่แบบรักความผจญภัยหรือว่ารักความท้าทายหรือว่าต้องการเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับปีนี้สามารถทำได้ครับเปลี่ยนงานได้นะครับและที่สำคัญผมมองว่า มันเด่นเรื่องความรักด้วยนะครับใครที่แบบคบหากันมานานนะฮะแล้วอยากแต่งงานโอเคได้ครับมีโอกาสแต่งงานหรือว่าใครที่แบบโสดอยู่นะครับเป็นปีที่มีคนเข้ามาครับคุณจะมีแฟนมีคู่ครับในช่วงปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่มันก็เป็นปีที่จังหวะโอกาสมันมาพร้อมกันครับพร้อมกับงานที่โอเคแล้วก็เรื่องของความรักนะครับที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนสนับสนุนนะครับคราวนี้ผมก็เลยเน้นว่าถ้าคุณแบบขาดคนที่สนับสนุนผลักดันนะครับปีนี้จะมีคนผลักดันให้โอกาสนะครับคว้าไว้นะแล้วก็เรื่องเงินครับค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆนานาผมมองว่าเรื่องของรายรับนะครับมันก็เข้ามานะครับตามปกติแต่ว่ามันมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาครับอันนี้มันก็น่าสนใจเพราะว่าคุณอาจจะรับจ็อบพิเศษนะครับหรือว่ามีช่องทางการหาเงินนะครับในรูปแบบอื่นๆนะฮะโอเคมันก็สามารถทำได้ครับ มันเลยทำให้มองเห็นได้อย่างว่าค่าใช้จ่ายในปีนี้ค่อนข้างเยอะคุณจะซื้อของอะไรเยอะมากครับทั้งจำเป็นไม่จำเป็นนะครับทั้งไฟบังคับอะไรก็ตามมันจะมีค่าใช้จ่ายทั้งตัวเราแล้วก็ซื้อของที่เราชอบนะครับแปลว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหลือเงินเก็บสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันซื้อเยอะนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเพียบเลยคุณจะมีก็เรียกว่าคนที่ต้องให้รับผิดชอบเพิ่มเข้ามานะครับอาจจะเป็นคนนะฮะหรืออาจจะเป็นสัตว์กันนะฮะหรืออาจจะเป็นหนี้สินกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเงินนั่นเลยนะครับแปลว่าคุณจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนะฮะมันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่เข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้อง safe นะครับผมเน้นย้ำเสมอครับว่าถ้ามีคู่อยู่นะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับใครนะฮะมันเหมือนกับว่าอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟครับเดี๋ยวอยู่ๆมันก็ดีๆมันอยู่แล้วนะครับเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันทั้งบ้านนะฮะฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้าใครที่โสดอยู่เนี่ยสบายนะครับมีคู่แน่นอนหรือมีคนเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วเผลอถ้าใครที่มีคนเข้ามาอยู่แล้วก็จะมีคนเพิ่มเข้ามาอีกนะครับให้คุณได้เป็นเรียกว่าเป็นช้อยให้เราเลือกนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงปีที่เหนื่อยเยอะนะฮะเหนื่อยคุ้มแต่ว่าเป็นเหนื่อยที่คุ้มค่าแล้วก็เป็นเหนื่อยที่มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการเหนื่อยที่มีทรัพย์สินเงินทองหรือว่ามีช่องทางการหาเงินที่เพิ่มมากขึ้นและเป็นการเหนื่อยที่มีผู้ใหญ่นะครับทำให้เราเหนื่อยนะครับเยอะหน่อยนะครับแล้วก็แรงกดดันสูงไม่ใช่ว่ามันสบายนะครับมันเหนื่อยแหละมันลำบากแหละนะฮะแล้วก็ศัตรูเยอะขึ้นนะครับจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยาแล้วก็กลั่นแกล้งรังแกอาจจะแทงข้างหลังคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็เป็นปีที่ถ้าดูผลลัพธ์นะครับมันเฮงนะครับแต่ถ้าดูความเหนื่อยเนี่ยผมว่าเหนื่อยกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่รับมือไหวแต่ว่าหวังผลเรื่องรายได้หวังผลเรื่องความก้าวหน้าโอเคครับปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับคว้าโอกาสเอาไว้ครับขอให้โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ